สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับนะครับนางเอกของเราเป็นนางเอกแนวบูแอคชั่นอีกแล้วจากผลงานของผู้กำกับพฤกษ์เอมะรุจิ จากภาพยนตร์เรื่องอีเรียมซิ่งที่ประสบความสำเร็จสูงถึง 200 ล้านเหรียญจากการฉายในโรง200 ล้านบาท จากการฉายในโรงภาพยนตร์ประเทศไทยนะครับนอกจากนั้นเขาก็เคยกำกับภาพยนตร์เรื่องไบค์แมนภาค 1 ภาค 2 และล่าสุดที่เราได้ดูก็คือเรื่องใจฟูสตอรี่ด้วย ก่อนที่จะชมภาพยนตร์ในวันนี้นะครับพี่โอมาชมภาพยนตร์วันแรกที่หนังเข้าเลยก็คือวันพฤหัสบดีที่ 24 พฤศจิกายน 2565 ก็เป็นเวลาใกล้เคียงกับตอนที่อีเรียมซิ่งฉายก็ตอนประมาณปลายปีเช่นกันนะครับพี่โอก็หวังว่าคนน่าจะเยอะจะไม่แพ้กันแต่ปรากฏว่าพี่โอดูรอบนี้คนค่อนข้างน้อยพี่โอดูรอบแรกนะครับ ทั้งโรงก็มีคนอยู่ประมาณ16คนแต่ว่าเราว่าไม่ได้เพราะว่าที่กรุงเทพที่พี่โออยู่เนี่ยมันเป็นวันที่ฝนตกด้วยนะครับก็เป็นวันฝนตกและเป็นวันธรรมดาอีกคนอาจจะไปแน่นในวันอื่นวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้พี่โอดูในเฟซดูใน Instagram ก็เห็นมีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆได้ดูหนังเรื่องนี้กันแล้วหลายคนครับ สัปดาห์นี้มีหนังเข้าทั้งหมด 8 7 เรื่องนะครับเป็นหนังไทย2เรื่องก็คืออีกเรื่องนึงเรื่อง The Cheese Sister นี่อาจจะเป็นสาเหตุว่าหนังไทยมาชนกันเองก็แย่งลูกค้ากันเองนะครับก็ชนกันแบบนี้ก็แย่เลยใครๆเขาก็จะว่าได้ว่าบัวผันใจร้ายไปแย่งรอบ Cheese Sister นะครับพี่โอยังไม่ได้ดู Cheese Sister วันนี้ดู3เรื่องดู Jeepers Creepers แล้วก็เรื่อง Strange World ก็ ขาดอีก 2-3 เรื่อง Bones and All ของ Warner ซึ่งเป็นหนังที่ค่อนข้างดีแล้วก็ Sick of Myself และหนังอินเดียอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะไปดูในวันต่อไปแล้วที่ทำคลิปช้าก็เพราะวันนี้ดู3เรื่องรวดก็ต้องขอทำคลิปแบบ ไม่มีการตัดต่อนะครับก่อนที่ชมภาพยนตร์พี่โอได้เจอกับพี่เบิ้มซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเรื่องนี้พี่โอก็ได้สัมภาษณ์พูดคุยว่าบรรยากาศในกองถ่ายเป็นยังไงพี่เบิ้มเขาก็บอกว่า นักแสดงทีมงานเรื่องนี้น่ารักมากและพี่เบิ้มก็ได้ร่วมแสดงเป็นชาวบ้านนะครับพี่เบิ้มคือคนที่ลุ้นในหนังตัวอย่างเราจะเห็นว่าพี่เบิ้มออกคู่กับพี่ฮายอาภาพรก็เรื่องนี้ก็จะมีนักร้องพี่ฮายกับพี่จ๊ะแต่ว่าเพลงประกอบพี่ฮายไม่ได้ร้องหลายๆคนคงจะลืมไปแล้วล่ะว่าคนที่ดูหนังประจำคงจะลืมไปแล้วว่าพี่ฮายเป็นนักร้องนะครับเรื่องนี้ก็เลยมีเพลงประกอบจากพี่จ๊ะคนเดียวพี่โอถ้าพี่โอชี้ผิดชี้ถูกนี่เตือนได้นะครับเพราะว่า ในคลิปที่แล้วที่คุยถึงหนังเกาหลีพี่โอชี้นางเอก พี่โอพูดถึงนางเอกแล้วก็ไปชี้รูปของป้าแก่ๆแทน เนื่องจากว่าบางทีสายตาก็ไม่ดีนะครับเรื่องนี้นักแสดงนำกับ5คนนี่แหละพี่โอชื่นชอบแอนพี่แอนทองประสมมากหลายๆคนก็คงชอบและนี่ก็คือหลักฐานว่า เรามีเก็บสะสมเป็น VCD นะครับเรื่อง The Letters ตั้งแต่สมัยปี 2547 คิดดูเมื่อ 18 ปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ย ยังคงความเป็นนางเอกได้ไม่เสื่อมคลายเลยนะครับแล้วก็นางเอกเรื่องนี้ก็มีพระเอกที่อยู่ในวัย น่ารัก คือเด็กกว่ากันค่อนข้างเยอะในหนังพี่แอนบอกว่าฉันตีดาบมาตั้งแต่อายุ 14 ตีมาทั้งหมด 26 ปีเราก็นับรวมในหนังก็แสดงว่าพี่แอนอายุ 40 ส่วน ไอ้ขามในเรื่องน้องกราฟเนี่ยมาจากอุดรในเรื่องเขาบอกว่ามาจากอุดรแต่สถานที่ในเรื่องไม่บอกนะว่ามาจากไหนพี่โอก็พยายามคิดแต่หนังเขาพูดเหน่อ จังหวัดที่พูดเหน่อก็มีอยู่ไม่กี่จังหวัดในภาคกลางนะครับก็เดาๆได้ก็น่าจะอยู่ในที่ราบลุ่มภาคกลางนี่แหละ เพิ่งจะมาจากอุดรพ่อเพิ่งเสียก็เดาว่าน่าจะอยู่ในช่วง 20 ต้นๆแสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง ถ้าในหนังในตัวอย่างเปิดเผยแล้วว่านี่คือพระเอกนี่คือนางเอกเพราะว่ามันมีฉากกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กที่เราเห็นในตัวอย่าง แล้วก็มีฉากที่จะแย่งผู้ชายกันที่ ขอพรจากพระนะครับเราก็เห็นคือในตัวอย่างนี้สปอยตัวเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วคนก็คิดสิว่ามันจะเหมาะสมหรือไม่ถ้าเป็นสมัยก่อนน่าจะไม่ได้นะที่นางเอกอายุขนาดนี้ถ้าสมัยก่อนนางเอกอายุมากขนาดนี้พระเอกก็จะต้องมากขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่ายุคนี้สมัยนี้ไม่มีปัญหาแล้วน้องกราฟเองขนาดซีรีส์วายก็ยังเคยเล่นก็ไม่มีปัญหาใดๆคือโลกเรายุคปัจจุบันนี้โดยเฉพาะในเมืองไทยยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกแต่ว่าอาจจะแปลกตรงที่หนังมันย้อนยุค หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าตัวละครตัวหนึ่งมีพูดว่าไปกรุงเทพ ถ้าย้อนยุคจริงน่าจะพูดว่าไปบางกอกนะ ก็อาจจะยุคไม่ไกลจากนี้เท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่าเรื่องของรักต่างวัยในหนังเนี่ยยังค่อนข้างเป็นประเด็นพอสมควร พี่โอ ต่อก่อนที่จะได้ดูเรื่องนี้ก็รู้อยู่ว่าหนังออกแนวนางเอกนักบู๊แล้วก็พระเอกก็บู๊ตามมาสมัครตัวเป็นลูกศิษย์ก็นึกว่า เรื่องที่แล้วคือเรื่องอีเลียมซิ่งนั้นเบลล่าเขาบู๊ตลอดแล้วก็บทเด่นคนเดียวแต่อันนี้น่าจะเป็นเพราะวัยวุฒิของพี่แอนนะครับก็เลยต้องมีเพื่อนๆอีก2คนแล้วก็มีพระเอกมาช่วยแบ่งเบามีแม่พระเอกมาช่วยแบ่งบททั้ง5คนนี้แสดงตลอดเรื่องแล้วก็เป็นดาราหลักของเรื่องนี้ตามที่ปรากฏในไตเติ้ลก็มี5คนนี้เลยคนอื่นๆพี่โอก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงเพราะว่าในชื่อไม่มีข้อมูลบอกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า5คนนี้ทำให้เราพอใจได้ค่อนข้างมากตัวประกอบอื่นๆเล็กๆน้อยๆก็ถือว่า แสดงดีนะครับ ที่ไม่ชอบใจก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีคำหยาบเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่หยาบมากอีกเรื่องนึงในตัวอย่างน่าจะหยาบกว่า The Cheese Sister นั้นมีคำหยาบมีสัตว์เลื้อยคลานค่อนข้างมากนะครับเรื่องนี้เหมือนจะเป็นแค่คำสบถคำอุทานก็เหมือนกับที่เราได้ยินในชีวิตประจำวันก็ พอที่จะไม่ว่าอะไรได้หนังตลกมาก คือเข้าใจว่าจะเป็นตลกสลับแอคชั่นแต่บรรยากาศความรู้สึกของหนังในเรื่องนี้มันออกมาเป็น romantic comedy มากกว่าที่จะไปเน้นฉากแอคชั่นนะครับพี่แอนก็อาจจะอายุมากแล้วแล้วก็เนื่องจากว่าแต่ละคนก็ชำนาญการตลกพอสมควร4คนนี้พี่โอไม่แน่ใจว่าน้องกลัฟชำนาญขนาดไหนเพราะว่าไม่เคยดูซีรีส์วายของน้องกลัฟเขานะครับแต่ว่า4คนนี้เราเคยเห็นคนนี้ก็เทยเที่ยวไทยพี่ไฮนี่เราเห็นมา หลายสิบปีแล้วนะครับก็ถือว่าอยู่ยงคงกระพันทั้ง4คนนี้แสดงเป็นเพื่อนกัน แต่น้องกลัฟแสดงเป็นลูกพี่ไฮแต่น้องกลัฟแสดงเป็น พระเอกคู่กับนางเอกก็มันก็จะมีเรื่องของอายุมาเกี่ยวข้องก็น่าจะพอที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ตลกขึ้นมาได้ก็คือถ้าเราจะอายเรื่องอายุระหว่างกันเนี่ยทางฝ่ายหญิงก็น่าจะอายมากกว่าฝ่ายชายก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีเรื่องอะไรตลกในตรงนี้ให้ดูกันนะครับพี่โอจะไม่สปอยใดๆในเรื่องนี้เพราะว่าเราพูดมาจนถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังพูดไม่เกินตัวอย่างก็พูดแค่ความรู้สึกว่าเราสนุกขนาดไหนก็ อาจจะไม่ได้อย่างที่คาดนะครับอย่างไม่ได้อย่างที่เราได้ดูอีเรียมซิ่งซึ่งมันมีบทของตัวละครเล็กๆน้อยๆแต่ละคนมากกว่านี้มีเนื้อเรื่องมากกว่านี้แต่เรื่องนี้เนื้อเรื่องเบาแต่ก็ไม่ได้เบาขนาดใจฟูลสตอรี่อันนั้นก็เป็นเด็กไปนะครับ ก็เรื่องไม่ซับซ้อนเพราะว่ามีตัวละครเล่นกันอยู่แค่นี้คนร้ายพูดภาษาญี่ปุ่นอันนี้เราก็รู้สึกสนุกด้วยเพราะตัวเราเองก็ชอบดูหนังญี่ปุ่นนะครับ สัปดาห์นี้ ไม่มีหนังญี่ปุ่นเข้าใหม่เนาะ ก็มี ยังอุตส่าห์เรื่องนี้มีญี่ปุ่น ครับก็สรุปว่าพี่โอดูเรื่องนี้ได้อย่างค่อนข้างสนุกหนังยาวพอสมควรนะครับเกือบ2ชั่วโมง ดูได้เพลิดเพลินเกินคาดเพราะเราไม่คาดว่าจะสนุกขนาดนี้หลายๆคนก็อาจจะไม่คาดถึงได้มาดูกันน้อยไปหน่อย มันจะมีความตลกที่เกินจริงหรือตลกที่ไม่ตลกอันนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับพี่โอก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่เราจะมองข้ามได้ถ้าพี่โอจะให้คะแนนพี่โอก็จะตีเรื่องนี้ในกรอบของหนังไทย หนังไทยประเภทตลกแล้วก็เทียบกับงานต่างๆของผู้กำกับคนนี้คือพฤกษ์เอมรุจิเนี่ย แล้วก็เทียบกับบรรดาหนังไทยประเภท ตลกย้อนยุคทั้งหลาย ตลกแบบว่าตลกแอคชั่น แบบผู้หญิง พี่โอก็สามารถให้เรื่องนี้ได้ถึง 8 เต็ม 10 คือเรียกว่าพอใจดูเพลิน ดู ได้สนุก สามารถดูซ้ำได้ คือปีหน้าปีต่อๆไปเอากลับมาดูก็ดูได้นะครับ เรายิ่งคนที่ชอบดาราอยู่แล้วเนี่ยชอบพี่แอน ชอบน้องกลัฟ ชอบพี่ไฮพี่จ๊ะ หรือ ชื่ออะไรนะก็จิ <laughs> เกือบจะลืม หรือชอบงานของผู้กำกับก็สามารถดูเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้นะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการตกหล่นไม่สามารถที่จะเติมอะไรได้ หรือถ้าอะไรผิดไปก็ต้องปล่อยผ่าน ก็จะแก้ให้ในคำบรรยายนะครับ และพบกันในคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ